นี่ลูก วันนี้ที่โรงเรียนครูโทรมาบอกว่าหนูชอบแกล้งเพื่อนในห้องเรียนงั้นเหรอ
ครับพ่อก็เพื่อนที่โรงเรียนมันทำตัวน่าแกล้งหนูเห็นแล้วหมั่นไส้มากเลยพ่อพูดแล้วอยากจะตีมันอีกสักทีเลยเนี่ย
แต่ทำแบบนี้มันไม่ถูกนะลูก เราเป็นเด็กต้องทำตัวให้น่ารักสมวัยดิ เป็นเด็กดื้อมันไม่ดีเข้าใจไหม
ไม่ดียังไงครับพ่อเกิดเป็นลูกผู้ชายก็ต้องสู้สิไม่เหมือนพ่อหรอกกลัวแม่ยิ่งกว่าอะไร
อ้าวนี่ลูกชักจะลามปามกันใหญ่แล้วนะ เป็นแบบนี้พ่อไม่คุยด้วยละ
แบลหนูไม่กลัวพ่อหรอกพ่อก็เหมือนทาสแม่นั่นแหละ
เฮ้ยไอ้ลูกคนนี้นี่นิสัยเหมือนแม่ไม่มีผิด โมช่วยสอนน้องหน่อยสิว่าเป็นเด็กดื้อจะโดนอะไร เดี๋ยวพ่อจะไปทำงานก่อน ฝากด้วยนะ
ได้เลยครับพ่อ อย่างพี่โมเนี่ยนะจะสอนอะไรหนูได้ขนาดพ่อหนูยังไม่กลัวเลย น้องรักพี่จะบอกให้ถ้าเป็นเด็กดื้อจะโดนอะไร เป็นเด็กดื้อแล้วจะโดนอะไรเหรอพี่โม
โดนแบบนี้ไงน้องรักจะได้หลาบจำซะบ้างห้าวดีนักแก
ไอโมนั่นแกทำอะไรอยู่นะลูก
อ๋อเพิ่งกล่อมน้องนอนเสร็จครับแม่
เออพอดีเลยแม่กำลังจะให้กล่อมน้องนอนอยู่พอดีรู้ใจแม่จริงๆเลยลูกโมคนนี้นี่ อ้าวนั่นน้องตื่นเหรอหนูมันนอนอยู่ตรงนี้ได้ยังไงครับเนี่ย
ตื่นแล้วหลับยากด้วยสิคราวนี้จะทำยังไงดีไอ้โม
อ๋อไม่ต้องห่วงหรอกครับแม่เดี๋ยวผมทำให้น้องนอนต่อเองครับ
ถ้างั้นแม่ฝากด้วยนะ แม่จะไปทำงานบ้านต่อก่อนทำให้น้องหลับให้ได้ล่ะ
ฮะ ครับแม่